18 ธันวาคม 2568 สืบเนื่องจากเมื่อวันก่อนนะก็คือวันที่ 17 นั่นแหละ ที่พัฒนาชุมชนของอำเภอบางบาลเขาให้เกียรติละออฟาร์มไปให้ความรู้กับชาวบ้าน
เนี่ย ฟังเหรอ คือเสียดายไงเพราะมันแพง แพงมาก ผมก็เลยเขาคงไม่ทำหรอกผมก็เลยทำมาให้
ก็เป็นความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำสบู่แล้วก็แปรรูปสบู่นะสถานที่ก็คือหมู่ 1 ตำบลวัดยมก็อยู่ห่างจากละออฟาร์มไปประมาณ 7-8 กิโลเนี่ยก็ผู้เข้ารับร่วมการอบรมก็มาร่วมกันทำแบบนี้แหละไอเราก็มีหน้าที่บรรยายไปว่าไอ้นี่มีประโยชน์อะไรมาจากไหนต้องทำยังไงและเวลาที่ดีที่สุดต้องทำยังไงเอาเป็นว่าก็บอกรายละเอียดทุกซอกทุกมุมที่เราทำสบู่นั่นแหละให้เขารู้และให้เขาทำเองได้
แหละ
ด้วยน้ำหนักบางท่านบอกว่าเอ้ยฉันไม่มีกิโล5 กรัมมันแค่ไหน มันไม่ถึงขีดนะ
ก็สอนวิธีชั่งตวงวัดแล้วก็ถ้าไม่มีกิโลก็เอาช้อนน่ะมาได้เพราะมันอนุมานได้ว่ามันประมาณนั้นนั่นแหละเพราะว่าสบู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ได้กินเข้าไปแล้วก็เอามาถูผิวถูกายบางชนิดถ้าต้องการเป๊ะๆก็ให้ชั่งกิโลแต่ถ้าไม่มีกิโลก็ใช้ช้อนนั่นแหละตวงวัดเอาเองทีนี้เวลาที่เราทำสบู่เนี่ยเราก็จะค่อยๆทำไปเติมโน่นเติมนี่ลงไปใช่ไหมล่ะก็ปล่อยให้เขาทำบางส่วนไอ้ส่วนที่ต้องการความเป๊ะเราก็ทำซะเองแต่ตอนที่เราทำเราก็จะอธิบายให้เขาฟังนะว่าทำไมต้องทำแบบนี้แล้วถ้าไม่ทำแบบนี้ต้องทำแบบไหนที่ดีที่สุดต้องทำยังไงเท่าที่เรารู้อะนะเพราะว่ามันยังมีอีกหลายเรื่องที่เราไม่รู้ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรบ้างก็อธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเลยนะก็เรียกได้ว่าให้เอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะก็บอกเขาไว้ด้วยนะว่าอะไรที่ทำสบู่แล้วดีและแถวเนี้ยมีอะไรเอามาแปรรูปเป็นสบู่ก็ได้อะนะเพราะแถวเนี้ยส่วนใหญ่จะปลูกกล้วยหอมกันก็เลยแนะนำไปว่าให้ลองเอาเปลือกกล้วยหอมมาทำสบู่ดูเพราะเป็นวัตถุดิบที่อยู่ใกล้
ก็ และ ก็
เพราะอะไรถึงไม่เต็มเพราะมันมีฝา
ตัวสุด
มันจะอยู่ต่างประมาณ5กระบวย
เมื่อกวนทุกอย่างเสร็จก็จัดแจงเอามาลงพิมพ์สบู่ก็แนะนำเข้าไปว่าใส่กี่ช้อนในหนึ่งพิมพ์เพื่อจะได้แบ่งเพื่อนๆกันครบนะครับเรียนรู้กันเสร็จก็ถ่ายรูปร่วมกันแบบนี้พร้อมกับได้สบู่กลับไปบ้านคนละ3ก้อนเลยนะครับ